สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องควาญต้นช้างไทย แล้วก็ช่องพังน้องฝ้ายนะคะ คุณแม่จ๋า สวัสดีอ่าใกล้จะสี่โมงเย็นเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พอดีว่าเมื่อสักครู่แม่ควานไลฟ์สดเนาะ แล้วทีนี้อากาศมันร้อนมากนะคะ แล้วอุณหภูมิเครื่องมันร้อนด้วยนะคะ เครื่องมันร้อนนะคะ มันก็เลยตัด มันไลฟ์ไม่ได้นะคะ มันร้อนเนาะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ก็หลังจากที่ลงน้ำเสร็จแล้วก็เดินทางมานะคะ ผ่านแปลงข้าวนาปลังชาวบ้านนะคะ ก็แวะค่ะคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ก็ ใจก็รีบกลับบ้านนะคะ อยากจะถึงบ้าน เพราะว่าวันนี้เราจะไปเปิดปางแท็กซี่ออนไลน์กันนะคะ ในหมู่บ้านของเราร่วมกับช้างตกงานนะคะ อีก สองสาม เชือกนะคะ ในหมู่บ้านเนาะนะคะ ก็ รีบกลับก็รีบกลับนะคะ แต่ว่าความหิวนะคะต้องเติม
มันอดไม่ไหว
มันอดไม่ไหวนะคะ น้องติวเตอร์บอก ต้องเติมกำลังก่อนนะคะ กินตอซังข้าวอยู่นะคะ
งั้น
ช่วงนี้เพราะว่า
แม่หนูขอเป็นแขก วี ไอ พี ได้ไหม
<laughs> น้องติวเตอร์ว่าจองเป็นแขก วี ไอ พี มีคะแนนจ่ายค่ากล้วยพี่ฝ้ายหรือเปล่าแขก วี ไอ พี อ่ะ
มีเจ็ดสิบบาท
<laughs> เจ็ดสิบคะแนนเหรอ
เจ็ดสิบคะแนน
โอ้โหนะคะ ก็ตอนนี้พี่ฝ้ายกำลังทานตอซังข้าว เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี แบบฟินมากนะคะ อร่อยมากนะคะ ฤดูเนี้ย ไม่มีหญ้าแบบนี้กินนะคะ นอกจากต้องมีนาปลังเนาะ พอดีว่าชาวบ้านเขาทำนาปลังนะคะ การที่พามาทุ่งแบบนี้ก็มีผลดีนะคะ ก็คือเดินไกลหน่อยแต่ช้างได้อิ่มนะคะ มีข้าวนาปลังนะคะ ตอซังข้าวได้ทาน นะคะ ก็กลับบ้านไปนะคะ เราก็จะไปเดินแท็กซี่ร่วมกันนะคะ ก็ฝากคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องควาญต้นช้างไทย ช่องพังน้องฝ้ายเนาะนะคะ แล้วก็ทุกๆช่องทางนะคะ เข้ามา ร่วมเป็นกำลังใจให้ช้างแท็กซี่ในหมู่บ้านของเราด้วยนะคะ มีช้างตกงานนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกันเนาะนะคะ ก็รวมถึงน้องฝ้ายด้วยนะคะ ก็เพื่อมีคะแนนเพื่อมีรายได้นะคะ ซื้ออาหารให้ช้างนะคะ ซื้อกล้วยให้ช้างนะคะ แล้วก็ เป็นค่าน้ำมันตัดต้นไม้ต้นถอนให้ช้างนะคะ เมื่อสักครู่ก็ไปตัดต้นถอนมานะคะ พ่วงรถเข็นนะคะมา เสร็จแล้วก็มารับน้องฝ้ายต่อเลยนะคะ ก็ ไม่ได้พักกันนะคะ วันนี้ก็มาลุยกันต่อนะคะ กลับบ้านไปก็เย็นๆนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงห้าโมงเย็นกว่าๆนะคะ จะหกโมงเย็น ห้าโมง หกโมงเย็นนะคะ เราจะมาเปิดปางแท็กซี่ออนไลน์กัน ฝากทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นะคะ ไม่ ช่องทางการแท็กซี่นะคะ ก็จะมีช่องใบบัวช้างครอบครัว ช่องสีโดคำแสนนะคะ ช่องควาญต้นช้างไทยนะคะ เข้ามาร่วมแท็กซี่กันได้นะคะ แท็กซี่แบบ เอ่อ วี ไอ พี นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี เนาะ แท็กซี่แบบ วี ไอ พี นะคะ ก็พี่ฝ้ายของเราก็จะอ้วนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเทียบความอ้วนกันนะคะ ว่าใครจะตุตะกว่าใครเนาะ ดูนะคะพี่ฝ้าย พี่ฝ้ายมาฝ้ายมา มาทางนี้มา
อย่าไปหาวัว
มาเร็ว <laughs> เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ขึ้นกันแทนะถ้าขึ้นกันแทนะ
ขึ้นกันแทนะ
อืด
คือดูสโลมีสโลด้วยนะคะทุกคน
อืด ยายขึ้นกันแทนาเขา
<laughs> ขึ้นกันแทนาเขา ดูตัวนะคะดูตัวโอ
มีหน่อไม้ด้วย
้ ใครจะตุตะเท่าพี่ฝ้ายไม่มีแล้วนะคะนางพญานะคะ
เราก็จะเก็บ เราจะเก็บเราจะเก็บ
อะไร
เรา
มันคันไหม
จะเก็บนะเออ
กินต่อสั่งข้าวนะคะแม่ควันก็มาถ่ายคลิปให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ชมนะคะเพราะว่าเครื่องมันร้อนมาไลฟ์สดไม่ได้นะคะก็พอได้เป็นขวัญตาเนาะขวัญใจนะคะ <laughs> นางพญาร่างใหญ่นะคะของเรา
แม่ แม่ แม่
ฝ้าย พี่ฝ้ายจะหนีธงแล้วนุ่นอะ มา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 นี่มา
ไหน
งัดธง
นี่ทำไม
หนีธงไงธงมันปลิวนะ มานี่มา เอา
แกจะมองที่ข้าอยู่
ธงปลิวก็กลัวเนาะ
จะกินเลยไม่ยายไม่กินหรอกหน่อไม้
อย่าจับตานะ
เฮาไฟเฮา
บอกว่ามันคัน
จับลงก็ได้มันคัน
เนี่ย
ดูนะคะพี่ฝ้ายของเราเดินมาแล้ว
ฉันจะไหน
ก็ฝากทุกท่านนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกว่าจะถึงบ้านก็
อยากเอามาหนังมากเลย
คงลงคลิปเสร็จพอดีนะคะใช้เวลาในการเดินทางกลับเป็นชั่วโมงนะคะเราจึงมารับเร็วร้อนหน่อยนะคะร้อนก็พักนะคะ
มีหน่อไม้เกิดต้นเล็กๆ
ดูนะคะกินต่อสั่งข้าวแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ
แม่ แกงให้ยายกิน
<laughs> ดูนะคะ พกน้ำพกหมวกมาด้วยนะคะอากาศร้อนมากนะคะ
มีอาหารให้กินด้วย
เดี๋ยวเราลงไปดูพี่ฝ้ายใกล้ๆกัน
ไป ไปด้วย พี่ฝ้ายเขาฟิน
พี่ฝ้ายเขาฟิน ฟินมากบ่ฝ้าย มันแซ่บเด้
ฟินจนไม่อยากไปเล่นน้ำ แม่ฟินจนฟิน
ก็ ก็เพราะว่าอากาศ ฤดูแล้งนะคะมันไม่มีหญ้าแบบนี้ให้ทานนะคะ มาไกลหน่อยแต่มันก็คุ้มค่านะคะคุณแม่ซีได้กินต่อสั่งข้าว เขาเพิ่ง เกี่ยวเมื่อวานนะคะเพิ่งเกี่ยวเมื่อวานเองนะคะ นี่พี่ฝ้ายชอบใจใหญ่เลย โอ้ยอยากกอดคนอ้วนกอดได้นะคะเพราะว่าสะอาดแล้ว
ปล่อยไม่ได้
<laughs> กอดได้นะคะสะอาดแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ โอ้ดูดูเคี้ยวกรุบกรุบเพิ่มพลังก่อนกลับบ้านนะคะ กว่าจะถึงบ้านนะคะ ก็ กินต่อสั่งข้าวก็คงจะอิ่ม
ลงอ่ะ
อยู่นั่นแหละ
หนูอยากลงตรงไหนก่อน กระดาษช่วยด้วย
ชีวิตอยู่กับท้องไร่ท้องนานะคะ ตามภาษา
ย้ายหน่อไม้
<laughs> แม่นางพญาฝ้าย
ถ้าไม่ช่วย
ก็ฝากทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ในการเปิดปางนะคะ ร่วมแท็กซี่นะคะ เพื่อเป็นคะแนนนะคะ ในการซื้ออาหารให้ช้างนะคะ เราก็จะได้นำทุนตรงนี้นะคะ เติมน้ำมันรถนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ในการดูแลช้างนะคะ แล้วก็บางบ้านเขายังตกงานนะคะ เขาก็จะได้มีรายได้นะคะ ดูแลครอบครัวดูแลช้างกันต่อไป จนกว่าจะได้ไปทำงานกันเนาะ นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างบ้านหนองอีคูนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวอ้วนนะคะ พังน้องฝ้ายเชือกนี้ด้วยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ฝากหัวใจนะคะ ไว้กับนะคะ ช้างเชือกนี้ด้วยนะคะ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการแท็กซี่เนาะ ก็ไม่ใช่ให้นักท่องเที่ยวเด็ดมาแท็กซี่นะคะ ให้คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาชมเนาะ การเดิน ในช้างในปางของเรานะคะ ปางหมู่บ้านหนองอีคูนเนาะนะคะ ก็ให้คุณแม่เข้ามาชมนะคะ ความสง่างามของช้างนะคะ แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เราก็จะได้ปั่นคะแนนนะคะ ให้กับพี่น้องชาวช้างที่ตกงานเนาะ ที่เขาไม่มีรายได้แต่ยังลำบากนะคะ ก็จะมีสีดอคำแสนนะคะ มี กะละแมด้วยนะคะ มี ใบบัวนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพลายคำเมืองเขาจะมาร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ คุณแม่ เอฟ ซี เนาะนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขออนุญาตกินหญ้าก่อนนะคะ <laughs>